โรงเรียนบ้านแหลมวิทยา ตั้งอยู่ที่ 249 หมู่ 9 ตำบลบ้านแหลม อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเพชรบุรี วิสัยทัศน์ของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านแหลมวิทยา มุ่งมั่นให้นักเรียนมีคุณภาพ คุณธรรม เป็นผู้นำที่ดี มีศักยภาพเป็นพลโลก ภายใต้แนวคิดตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านแหลมวิทยา เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 และระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 1 ถึง 3 โรงเรียนบ้านแหลมวิทยา มีผู้บริหารจำนวน 2 คน ประกอบด้วยผู้อำนวยการโรงเรียน นายปติญญาปักกิ่งเมือง และรองผู้อำนวยการโรงเรียน นายอรุณบุญเหิน มีครูประจำการจำนวน 27 คน และมีครูอัตราจ้างจำนวน 5 คน รวมทั้งสิ้น 34 คน และมีบุคลากรส่งเสริมการศึกษาจำนวน 5 คน ซึ่งโรงเรียนบ้านแหลมวิทยา มีครูเพียงพอครบทุกชั้นเรียน ตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 15 ห้องเรียน และชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 1 ถึงชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 3 จำนวน 3 ห้องเรียน และยังมีครูครบทุกวิชาเอก จึงทำให้ครูทุกท่านได้สอนตรงตามวิชาเอก ตามความถนัดของตนเอง คณะครูมีความเข้มแข็งในการบริหารจัดการศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยจัดการเรียนการสอนตามมาตรฐานและตัวชี้วัดของหลักสูตรสถานศึกษา เน้นการจัดการเรียนรู้โดยผ่านกระบวนการคิด และให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง มีการตรวจสอบและประเมินผลผู้เรียนอย่างเป็นระบบ และนำผลที่ได้ไปใช้ในการพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการใช้สื่อ เทคโนโลยีสารสนเทศ และแหล่งการเรียนรู้ที่หลากหลาย มีการจัดการชั้นเรียนเชิงบวก และยังมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างครูผู้สอน เพื่อปรับปรุงและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ข้อมูลผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา นักเรียนโรงเรียนบ้านแหลมวิทยา มีผลการเรียนในระดับ 3 ขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 51.24 สูงกว่าเป้าหมายที่โรงเรียนกำหนดไว้ ส่งผลให้นักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีคะแนนผลการทดสอบระดับชาติสูงขึ้น รางวัลที่ภาคภูมิใจ ผลการแข่งขันทักษะทางวิชาการ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 69 ระดับชาติ ปีการศึกษา 2562 ได้รับรางวัล 2 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน 2 เหรียญทองแดง รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 การแข่งขันเครื่องล่อน เครื่องบินพลังยาง เครื่องบินบังคับวิทยุ ณ โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า จังหวัดนครนายก โล่ประกาศเกียรติคุณ ในการได้รับคัดเลือกนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เขตจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ และชุมพร ครั้งที่ 1 พุทธศักราช 2563
โรงเรียนบ้านแหลมวิทยา มีความมุ่งมั่นพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียน ด้วยการบริหารงานที่เป็นระบบและมีส่วนร่วม ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความรู้ความสามารถ หน่วยงานภายนอกให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี โรงเรียนบ้านแหลมวิทยาจึงเป็นสถาบันการศึกษาที่มีความมุ่งมั่นในการสร้างบุคลากรที่มีคุณภาพ สู่ชุมชนและสังคมตลอดไป